ว่าขึ้นที่ได้แค่ก้อนกันเนี่ย
จังหวะน้ำลั่นนะฮะ
เรื่อยๆ อย่างโปร่งๆนะ
ไม่มันย้อนสายดิ เอาปืนออกไปแล้วมึง
สามคันเลย
ไก่ของกูอัดเข้าซ้ายนะ
อ๋อมันเลยเหรอ
อ๋อไม่
สามคันเลย
ใหญ่เรื่อยๆใหญ่ใหญ่ใต้ย้อนใหญ่ใต้ย้อน
อ๋อที่ถ่ายทั้งสามเลยพี่
ไม่ได้ลุงบอยไปถ่ายลุงบอยหน่อย
ใหญ่ใต้ย้อน
มันย้อนสายอ่ะ
ย้อนสายให้เร็วย้อนสายเร็ว
มันของบอยแค่ยังไง เราอยู่นี่ไหน
เล่นไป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 
ของป้ามาแล้ว
ของเรามาแล้วของเรามาแล้ว
คลอหลับเด็กหลับเด็ก
รถนะรถนะ ดึงก่อนแล้วเนี่ย
อ่อนใหญ่ยาวนะ
เดี๋ยวขึ้นบนวะ
มันขึ้นบนเลยหล่นขึ้นบน
หนุนก็
มาแล้ว
อย่าสะบัดเลยบ้า เอา
ดิ
ขึ้นบนขึ้นบนเฮ้ยมัน
ของลุงบอยมาแล้ว
โอ้ยดิ
ฮะ เขาไปเบื่อปนันเลย
ของลุงบอยมาแล้ว
โรจะมาโดยความโรม มันดูเร็วพวก มันจะรู้ตั้งเดียบมัน เลย มานี่มานี่ไหม
เดี๋ยวไม่ปืนผมจุกครั้งนี้ไอ้ปืนได้อยู่ จุกครั้งนี้ได้
ขึ้นดีกว่าขึ้นดีกว่าใหญ่
ใครจุกก็ฝั่งนู้นมึง จุกนี่
มาขยับมาเข้าไป
เอาได้
ทางลุก
ไป
มาขยับมา
ไปที่เขา
เอาถอยก่อนงั้นถอยก่อนพอเอาขึ้นปลาเดี๋ยวอันตราย
โอเคลิกไม่ต้องอยู่ไม่ต้องเล่น
ไป
ไม่ต้องอยู่ไม่ต้องเล่น
ดูพันถ่ายนู้นไหมเนี่ยของเวล
อุ้ยของลุงบอยวิ่งจัง
โอ้โห
ถ่ายแล้วครับ ของลุงไข่มาแล้วลุงบอยระวัง
ไปนู่นเล็บนะ
ของลุงไข่ขึ้นแล้ว
จูออกลูกไปเลย
ของลุงไข่ขึ้นแล้ว
จูออกฝั่งนู้นไปเลยไม่เกี่ยว จูขึ้นทางนี้
ขึ้นมาแล้วตัวที่สอง
โทษ
ตัวที่สอง เหลือของลุงบอย
ผมเคย ของบอยแก้วคว่ำแล้วเมื่อกี้ใช่ไหม ฮะ เอาไปพันก่อน <laughs> ใจได้ตัวนี้
มาแล้ว ขึ้นแล้ว
ปลาใหญ่เลยขึ้นช้าหน่อย
โอ้ย
ปลาใหญ่ขึ้นช้าหน่อยนะ
โอ้เร็วทำไม่ได้ย่อนทำไม่ได้ย่อน
บอยอย่าสาย